รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ถ้าโชคดีเราจะเจอ Nether Fortress เร็ว แต่ถ้าโชคร้ายก็วันนี้ก็หาไม่เจออะเอาจริง
เฮ้ยใครไม่มีชุดนั่นไงไม่มีชุดไม่มี
เฮ้ย
จีนระวังจีนระวัง
ชุดจนได้ เอาดาบพัง
ทำไมวะ
สำรองมี
ทำไมวะทำไมอ่ะ
คุณระวัง
ก็หนูไม่มีชุดทองอ่ะมันเลยยิงไง
ตายแล้ว
เอ๊ะเราไม่มีชุดทอง
เออ
ใช่คุณไม่ได้ใส่ชุดทอง
เออจริงคุณว่าคุณถอยได้กว่า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ผมผมกลัวคุณตายนั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ
ลงไปอีกแล้วเหรอ
นั่นไง
คุณคุณฉันโดนฉันโดน
หวาโดนล้อมันมาลงเราแล้ว
Piglin ลุม ฉันโดน Piglin ลุม
ตายแล้วกูเดอะแบกของจริง
จะบอกให้วงแตกเปล่านี่หว่า
ผมกลายเป็นเดอะแบกของจริงอีกแล้วโอ้โห
คุณ
แก๊สนี่จังเลยโอ้ยลูกธนูบ่อยมีแล้วเด้อวิ่งแล้วเว้ย
โอเคฉันยังไม่ตาย
แกก็เกิดต่อหน้าเลย
ฮิวก่อน hunger ฉันหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหที่ผมแทบจะ discover ทุกไบโอมของเกมแล้วนะยังไม่เจอแกวะ
ดีระวัง ยกเว้นเจอทุกอย่างยกเว้น fortress อ่ะ
แกดิแก
เออ ภาวนาว่าขึ้นไปข้างบนจะเจอนะ เฮ้ย โอ้ yeah baby โอ้โหมันเป็นเบื่อเลย อือหือในที่สุดครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งชั่วโมงเต็มเจอแล้วฮะ fortress อย่างไกล
โอ้
โอ้ยโอ้เรียบสวยแล้วไงโอ้สวยแล้วปิดปิด
หนึ่งหนึ่งสองห้า สองแปดห้า ไม่ใช่ โอเคจีนเราลงไปทางนี้
โอเคโอเค
หินไม่มีเลยเป่งแล้วต้องการ
คุณมีอะไรอยากจะเตือนเราไหมเราให้แบบเราวิ่งไป
เจอ blackstone ขุดมาหน่อย
Blackstone เหรอ
ใช่เพราะว่าของผมจะพังหมดแล้วเนี่ยทุกอย่างที่ผมมีเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเจอเดี๋ยวจะขุดไปให้แต่คือตอนนี้ยังไม่เจอ
โอเคเราเจอ spawner แล้วแต่ว่าประเด็นโอ้น่ากลัวมาก
ตั้งนะบอกว่าฉันยังไม่ตายเพราะขุด Blackstone ให้คุณ
โอ้ยอะไรนี่มันมันโกงอ้า
ยังไม่
อย่าตายแล้วงานเข้าแล้วครับงานโอ้โหมันดักเลยเออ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 มึงนี่
คุณอย่าตายนะคุณห้ามตายเด็ดขาด
เจออะไร
โอ้ย ไม่เคยเล่น Nether แล้วมันโหดเลยขนาดนี้ เราไม่มี blackstone เราไม่สามารถขุดทำดาบได้
จีจีคุณขุด blackstone คุณอยู่ไหนอะ
ฮะเราอยู่นี่
โอ้โห
นี่นี่นี่คุณเอา blackstone ไปนี่กล่องครับนี่ไม้
โอเคโอเค
เอ้ย
เออ
อืออือ
เดี๋ยวนะไม้กลับไปหาว่ะ
อือ อือพัง
เออไม้กลับมาอยู่กับฉันรอแป๊บนึง
อือโอ้โหหมดแล้วหมดตูดแล้วหมดตูดแล้วเพื่อน
โอเค
มือเปล่าแล้ว
คุณคุณรักษาชีวิตไว้จนกว่าเราจะไปถึง
โอนเต็มเลยกันดูละงานนี้ โอ้ my god man โอ้โห
เอาให้ดี
อยากได้ที่เผาอะตอนเนี้ยเผาเผาเนื้อหมูอะ
เอาเนื้อเหรอได้เดี๋ยวฉันคราฟให้
อืม
โอ้ตาย
คราฟได้เพราะว่า เพราะว่าม
อ๋อี
blackstone เอาคุณใส่เลยฉันมีถ่านติดมาด้วยเอาไป
โอเค
โอ้โห ยังอุตส่าห์ดรอปหัวสเกลให้ แม่ หวังว่า โอเค
โอเค
ได้ได้เบ็ดมา
จีคุณเออ blackstone ยี่สิบสองอันพอไหมอ่ะ
โอ้พอเลยอย่างอย่างมากชอบมากขอบคุณมาก
คุณอยากได้เพิ่ม โอเคโอเคโอเคฉันจะรักษาชีวิตไว้จนกว่าจะไปเจอคุณคุณเองก็ห้ามตายเหมือนกัน
เราควรเสี่ยงในการวิ่งเข้าไปแล้วก็หากล่องดีป่าวะแต่แม่งจะเสี่ยงมาก
เออ อย่าเลยคุณคุณถ้าเกิดว่าคุณเจอ Wither Skeleton คือคุณอะน่าจะตายอะดูทรงแล้วอะ
ผมเจอประมาณเป็นเบอร์เนี่ยตอนเนี้ย สิ่งที่ตอนนี้ผมมีอยู่คือพลั่วไอ shovel อ่ะ โอ้ยิงอีกแล้วยิงอีกแล้วไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จ้าทำหน้าบึ้งตึง
โชเวล
ร้องอะไรอ่ะโอ้สภาพอย่างนี้พี่ยังจะถามผมอีก
ดีนะตรงนี้ไม่มี
โอเครู้แล้วว่าต้องไปทางไหนต่อเดี๋ยวปีนขึ้นใช่ปะวะ
รออาหารแป๊บ
ใช่ปีนขึ้นแล้วเดี๋ยวเราขุดทะลุไปเลย
โอ้
ง่ายดีแล้วค่อยต่อตัวไปเรื่อย
โอเคได้เบ็ดรถมาสามแท่งแล้ว เอาละฮะลองดูฮะ ขอละขอละขอแหล่งขอที่พักใจ ขอที่พักพิงใจหน่อยขอละเพื่อนโอ้โห แม่ง ไม่ เฮ้ยแม่ง อือเกือบแล้ว โอ้โหพี่สเกลครับสเกลครับ หลบไปสเกลหลบไปหลบไป พังแล้วอะไรแล้วอะไรเอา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 
ๆโอเค
หนึ่งนัด
อ่าสุดยัง
สองนัด
ใกล้ละ
นี่ เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหสามตัวไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยโอ้นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ย อืออย่านะอย่าดักหลังนะอย่าดักด้านดักหลังนะขอละจริงๆ เฮ้ยจะไปแล้ว โอ้ยเฉียวหน้าเฉียวหน้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกมแล้วเกมแล้ว
โอ้
ไม่นะ งานสุดท้ายที่เรามีครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่ โอ้นี่ปิดตายจริงนี่คือปิดตายของแท้อ่ะเปิดรูหน่อยโอ้โหวิ่งมาเลย อือโอ้โอ้โอ้ ปิดก็ได้วะโอ้โหโอเคครับผู้ชมครับ ตอนนี้ สถานการณ์ตึงเครียดฮะแล้วก็โอ้รู้สึกว่า ถึงไหนแล้วเนี่ย
เออยังยังไม่ได้ไปเลยคุณแป๊บนึงจีนกำลังรอจีนกำลังทำกับข้าวกินอยู่รอแป๊บ
ผมจะไปผมจะตายแล้ว
มาแล้ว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 วายไหนอะ
คุณรักษาชีวิตไว้คุณอะบล็อกตัวเองเข้าไปอยู่ในหลุมเลย
วายอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
เอ้ยอย่า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวนะ แบบ
โอ้โหรอบข้างโอ้โหรอบโอ้โหสามร้อยองศาเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์
เออ
โอ้โห อุ้ย เอาสิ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 ดรอปด้วยเอา เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วคุณลบหนึ่งลบหนึ่งร้อยสิบหกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดละ
โอเคป่ะ
โอเคกำลังไปกำลังไป
โอ้โหเป็น fortress ที่ไม่มีกล่องให้นะ เอาแค่
จริงดิ
เอาเอาแค่เบสเจ็ดแท่งก็เพียงพอละหรือแปดแท่งก็ก็ดีละ
เจอ Nether Wart ไหมอ่ะคุณเจอ
ฮัลโหลฮัลโหล
Nether Wart ปะว่าไงคุณ
ไม่มี
ฮัลโหล
ไงอายะ
คือ
ครับ
กูไม่ได้จะสารภาพคือกูตกปลาอยู่กับที่แล้วมันน่าเบื่อกูก็เลยแบบอยากไปตกปลากลางทะเลแล้วซึ่งสายตากูหันไปเห็นมีเรื่องจะบอกคือกูเจอ Ocean Monument อีกที่หนึ่งเว้ย
โอ้เหรอ
รอบรอบเกาะเลยปะเนี่ย
อยู่ไม่อยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะ
ฮะ
จริงดิ
ไว้รอไว้รอ
ใช่ใกล้ๆกันเลยมันเอ่อ
ข้างบนดูดีนะข้างล่างดูน่ากลัวมากอะเพื่อน
โอ้
ไปละ
อย่างน้อยครับสิ่งสุดท้ายที่เราสามารถทำได้ตอนนี้คือต้องมีชีวิตรอดนะฮะและต้องเก็บเบสให้ได้ถึงอะไรวะเอ่อเจ็ดถึงแปดแท่งตอนนี้เรามีหกเราขาดอีกสองเมื่อครบปุ๊บใส่เกียร์หมาออกทันทีไม่อยู่แล้ว โอเคป่ะ วิ่งแล้วหาที่พักพิงก่อน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเออ
เออ
โอ้โหโอ้มันตีกันโอ้มันตีกันโอ้โหถิ่นนี้พี่คุมว่ะวิเทอร์สเกลบอกถิ่นนี้พี่คุมพิกแมนบอกกูไปก็ได้
ไปทางนี้ไม่ต้องไปทางนี้จีนทางนี้
โอ้ my god เออยิงมาดิ
เรา
ยิงมาดิ
เกิดมาอุ่น
อืมอืม โอ้มันยิงแล้วมันยิงแล้ว มันยิงแล้วมามามาเลยโอ้ ให้พ่อแกหลบสิ เข้ามาตัวเดียวพอนะ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเข้ามา เออนี่แหละดีนี่แหละดีวิธีนี้แหละดีดีไม่ drop อีกรอครับสูตรนี้ใช้ได้ครับเราต้อง รอให้เขาเข้ามา นี่ไงมาแล้วโอ้โหมาสองตัวด้วย เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตัวนี้ เร็ว โอเคเคลียร์ครับ อืม เฮ้ยปิดก่อนปิดก่อนโอ้ชิบ no อย่าอย่าไม่ตายอย่าตายอย่าตายอย่าตาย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 แน่ตายแน่กู
นี่อย่าตายคุณอย่า
ตายตายแน่กูโอ้ my fuck โอ้โห อู้เดี๋ยวกินก่อน โอ้โห
ทีคุณต้องขุดหลุมฝังตัวเองถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณจะไม่รอดแล้วคุณจะรอดเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ มันได้มาขนาดนี้แล้วอย่าตายดิวะ
มีแกไหมเนี่ยมีโอ้โห
มี แต่ว่ามันไม่มันไม่ได้อยู่กับเราจีระวังระวัง Enderman ถ้ามีถ้าเกิดว่า
เออนี่แหละดี
มองตามมันเราตาย
เราจะไม่หมด
มองอย่า มาเร็ว
เราจะไม่
ดรอปแล้วโอ้เยอะอีกแล้วเอาอีกแล้ววิธีนี้ไม่ดีอีกแล้วอีกแล้ว
เยอะนะ
เฮ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ let's go boy ของครบแล้วเหลือแค่ออกออกจากที่นี่ให้ได้ในที่สุดครับ อืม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 เอาละฮะ พร้อมแล้วครับ หนึ่งสองสามวิ่งฮะ
มาเร็ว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 
น่าจังเลยอ่ะ
วิ่งออกครับวิ่งออก
โอ้ย วิ่งฝ่าวิ่งฝ่าเลยวิ่งฝ่าเลยไม่มีเวลาสู้
ออกจากที่นี่ ออกจากที่นี่ออกจากที่นี่ไปแล้วโว้ย
แป๊บนึงนะวายอยู่ไหนอ่ะ
หายเราเลยจีอยู่นี่อยู่นี่ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
เราหาชื่อหวายไม่เจอ ข้างล่างเหรอ
เร็ว
โอเคครับ
เออ
เราได้ของครบแล้วฮะสิ่งสุดท้ายที่เราทำได้คือต้องวิ่งกลับครับ พันบล็อก
ทุกคน
อาหารหมดแล้วด้วยเอ้ยมีอยู่มีอยู่ นี่ฮะสต็อกสองสต็อกสองยังได้อยู่
ให้ตายเถอะจีขุดหลุมขุดหลุมฝังตัวเองขุดหลุมฝังตัวเองอย่างนี้
โอ๊ย
อยู่นี่คุณฝังตัวเองเข้าไปในกำแพงเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ย
แล้วคุณจะรอดนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่เร็วจีอยู่นี่
เออทุกคน
จี มี skeleton ข้างหลังคุณ
ขอความช่วยเหลือจากทุกคนหน่อย
โอ้ฟัก
โอ๊ย
ลอยเลยกู
โอ๊ยเนี่ย
เก็บวิ่ง
จีเรามาเจอกันที่ขอร์ดนี้ไหม
ไม่รู้ผมวิ่งกลับประตู portal แล้วเนี่ยผมได้ของแล้วผมไปแล้วไปลงไป
คุณ แล้วนี่คุณคุณจะทิ้งเราอยู่ที่นี่หรือไง
กูอยู่ไหนกันนะ
อยู่เจ็ดร้อยสี่ลบสองร้อยเก้าสิบสี่
เอ้ยใกล้กันใกล้กันผมอยู่แค่แปดร้อย
เออเออนั่นแหละรีบมาเลยอยู่ในอยู่ในกำแพงที่ Soul Sand Valley มีแก๊สอยู่ในหัวแล้ว skeleton เต็มไปหมดเลยคุณ เดี๋ยวฉันพักกับทางฉันแล้วกันถ้าเกิดว่าฉันยังจำได้อยู่นะ ฉันน่าจะจำได้อยู่บ้างคิดว่านะเดี๋ยวจะพยายามนึกจะระลึกชาติ
โอ้โหพี่เบิ้มพี่เบิ้มที่นี่เขาคุม ไปยังไงวะ จะไปยังไงวะนะ
แต่เหอะ pickaxe ฉันก็จะพังแล้ว
โอ้เนี่ยเจอทางแล้วเจอเสา เสาศิลาจารึก โอเคฮะคุณผู้ชมบอกเลยนะคลิปเนี่ยคือมันไม่อาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแต่เราเล่นจริงๆกันคือเป็นชั่วโมงกว่าๆแล้วนะนี่คือเอาแบบคัดมาเนื้อเน้นๆเลยนะฮะ
เรากลับทางของเราดีกว่า
ไม่อยากวิ่งอีกแล้ว
ฉันก็ไม่อยากแต่ว่าแต่ว่า
โอ้เราลงไงอะ
มันต้องอ่ะมันต้องไม่รู้แหละจะไปแล้วจีมาแล้ว
เราขุดกำแพงไปหาอยู่เลยแล้วกันไม่ไหวละ
ไม่รู้แหละจีคุณทิ้งเราเพราะงั้นฉันก็จะทิ้งคุณว่าฉันกลับแล้ว
กูทิ้งอะไรมึงกูยังอยู่อยู่ไม่รู้อยู่ดีไม่รู้เป็นสุขยังไงเนี่ยกูจะแผ่เมตตาตัวเองอะเนี่ย
โอ๊ยแก
โอ้
เราตกหลุมแป๊บนึงนะหวาหวาวันนี้ไปก่อนเลย โอ๊ยตกลาวะ
จีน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 
ตกลาวา ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันตกลาวาตกลาวาโดนยิงธนู
ไม่ไม่ไม่จีน
ไม่
ให้ตายสิคุณตกโลทะเลลาวาเนี่ยนะ
ใช่มันยิงเราแล้วเราตกลาวาพอดีเลยเว้ย
โห ลงเราไม่ไม่รู้ลงมายังไงนะฮะ
โอ้
เจอทางเก่าแต่ยังหาตัวหวาไม่เจอ
โอ้ ว่ากลับไปหาคุณดินแล้วไม่ไหวแล้ว
ฉันโดน skeleton รุม ฉันโดน skeleton รุมสองทางไม่ไม่ไม่
ขอละขอร้องละอย่านะ ขอละ
ได้โปรด
เจอเจอโอเค โอเค เริ่มมีความหวังอันลมๆแรงๆคิดว่าไหวอยู่
เออ
เจอ cobblestone แล้วฮะเจอแหล่งของแล้วโอเคครับต้องรอดครับภารกิจนี้ต้องรอด ได้ เอ้ยอย่าดิไม่เอ้ย ผมไม่อยากกินซุกี้ตอนนี้โอเค ตอนนี้เราหลงทิศกับทางเก่าครับ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ my
โอ้โอ้ my god ไม่
อุ้ยเกือบตก
ไม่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 
เกือบตกโอเค
โอ้ โอ้ เมื่อกี้ฉันเกือบตกทะเลลาวาฉันโดนน็อกล่วงลงมา
สิ่งสุดท้ายเราทำได้ครับเราจำเป็นจริงๆครับ back to the basic ทำของใหม่ให้หมด ไม่งั้นเราไม่รอดตอนแรกคิดว่าจะไม่ใช้นะไอ้พวกที่ขุดไม้ดาบไม้อะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจำเป็นขึ้นมาแล้วฮะ เฮ้ยเราเจอเราเจอร่องรอยครับโอ้ my god ไม่รู้ว่ายังไงแต่เจอด้วยบังเอิญเอาใหม่ละสุกี้ ขึ้นมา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 ดิ อืม อุ้ย เอาไม่สุกจนได้ โอเคอย่างน้อยก็ยังได้ได้อาหารอยู่ครับโอเค ต้องรีบกลับนะฮะไม่งั้นไม่ได้ไม่รอดแน่
อาหารจะหมดแล้วอะ
โอ้ my god พี่หมู อย่านะขอร้องล่ะ
สี่สิบแปดสิบเจ็ดให้ตาย
โอ้เจอแล้วครับเจอร่องรอยเก่าอ๋อเราอ๋อมาจากข้างบนโอ้โห เจอ bastion แล้ว ไอ้เจอไอ้นี่พี่บอสไอ้บอสอย่าเพิ่งโอ้ยไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ดี โอ้มันไกลมันแค่อีก
โปรด
อีกเอื้อมเดียวแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
แค่นิดเดียว อีกแค่นิดนึงฉันก็จะถึงแล้วได้โปรดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายฉันจะตายตอนนี้ไม่ได้
โอ้ my god หรือมันอยู่หลัง bastion ต้องลองเดินสำรวจดูฮะ โอ้แล้วคือใกล้ bastion มากแต่โอ
เร็วเร็วจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วเร็วอีกนิดจะพ้นจากที่นี่แล้วเร็วเข้า
้เขา อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงไอ้โอ้โหง้างตั้งนานอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้
งานงาน
โอเค โอ้ในที่สุด ในที่สุดครับโอ้ยจะได้หายใจได้ดิ โอ้จะจะวาย โอ้ยว้าวอยู่คอไหนแล้ว
ฉันอยู่ห้าสิบเจ็ดลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกฉันกำลังไปฉันหลุดจาก Soul Sand Valley แล้วฉันอยู่ Crimson แล้ว
เออไอ้คิมสันที่คุณอยู่คือที่สุดท้ายที่คุณต้องมาเว้ย
ได้อาหารเพิ่มแล้วได้อาหารเพิ่มแล้ว
โอ้โหนี่ก็ยิงไม่หยุดเลยเนาะยิงไม่หยุดเลยเนาะ
โอ้ย ฉันนึกว่าคุณถึงบ้านซะอีก
โอ้ยัง โอ้พังแล้วพังหมดแล้ว ถึงเข้าไปหรือยังหรือว่าคุณยังไม่ถึง
ยังยังฉันอยู่สี่ร้อยแปดสิบสองฉันกำลังไปรอแป๊บนึงคุณฉันต้องหาอาหารเพิ่ม จะได้อาหารแล้วฉันกำลังไปต่อ โคตรเครียดเลยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยยังไม่จบอีกไอ้แก๊สพอได้แล้ว
อีกนิดเดียว
โอ้โห นี่ขนาดอยู่ใกล้ประตูนะ ยังจะมาอีกเอา เอาเลย ยิงมาดิ โอ้โห Return to Sender ว่ะ
ไม่เป็นไรคุณ
ผมรอคุณอยู่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ทั้งที่ผมไม่รู้ผมจะตายแล้ว
คุณคุณอย่ารอฉันเลยคุณกลับไปเถอะถ้าคุณรอฉันเดี๋ยวคุณก็จะได้ตายไปด้วย
โอ้ผมไม่ไหวแล้วผมขอผมขอโทษแล้วกันผมไปแล้วจริงๆ
ถ้า คุณไป ไปเลยคุณไม่ต้องขอฉันไปเถอะเดี๋ยวฉันหาทางกลับเองได้คุณฉันจะไม่ฉันจะไม่ตาย
โอ้ฝากด้วย ไปแล้ว
ไป ไปเลยคุณไปเลย ไปเถอะ ยังไม่เป็นไร
มึงใครมาแกล้งอีกโอ้ยเวน เดี๋ยวคิดบัญชีไอ้ใครมันมาเอาบล็อกมาอุดทางออก โอเคครับ หมดมันเกินคำบรรยายนะอย่างน้อยก็ทำภารกิจสำเร็จครับได้ blaze rod มาโอเคชมฮะครับชมชอบ อยากให้จีเล่นต่ออีกหรือว่าลงอะไรอีกก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ